อยากเสียเงินว่ะ เงินเยอะจังเลยอ่ะรอบนี้อ่ะ
ทำทรงเงินเยอะเจอกุญแจผีก็รู้ อุ้ย เอ้าไม่ได้ล็อก หวานเจี๊ยบสิครับงานนี้ผมไปซื้อรถคันใหม่ดีไหมวะซื้อรถคันใหม่ไปเลยเนาะกี่บาทผมก็จะซื้อนะครับน้องๆ30,000ไป
โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ราคานี้
40,000
40,000
45,000
อีกนิดนะ
50,000
อยากเสียเงินว่ะเงินตั้งเยอะตั้งแยะจะไปทำอะไรดีวะเนี่ยโอ้ เงินก็เยอะนับก่อนนะ เงินเยอะจังเลยอ่ะรอบนี้ ไม่รู้จะไปทำอะไรดี
โอ้โหอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะเอาเงินไปทำอะไรดีเหรอ
ก็มีทั้งเงินมีทั้งทองจะทำอะไรดีวะ
เฮ้ยไหนขอดูหน่อยขอจับหน่อยขอจับ
ไม่ต้องหรอกเก็บละ
ขอจับหน่อย
อะไร ปิดกุญแจแล้วนอนกันนะ เงินเยอะรู้สึกสบายใจอ่ะเงินเยอะอ่ะ
เออเดี๋ยวก็รู้เงินเยอะใช่ไหมเดี๋ยวก็รู้ไปไปไหนก็ไป
นอนก่อนนะอย่าเสียงดังนะ
เออ
ออกไปหาอะไรกินดีไหมนะ จะกินชาบูหมูกระทะดีเดี๋ยวเจ๊เปียวมานะเจ๊เปียวออกไปหาซื้อของกินก่อนอยากใช้เงินเนี่ยนายอายเงินแม่เยอะไหมคะ แม่ออกไปหาใช้เงินกันดีกว่านะให้พ่ออยู่บ้านคนเดียวนะโอเค
เออไปไหนไปไปไปไหนก็ไปไปเดี๋ยวก็รู้
ไป
เงินเยอะใช่ไหมเอาเงินมาจากไหนนักหนาวะเงินในบัญชีมันก็มีไม่เยอะขนาดนี้ไม่ใช่หรอวะมันแปลกๆด้วยนี่ลองออกไปก่อนต้องเจอกุญแจผีเว้ยทำทรงเงินเยอะเจอกุญแจผีเยอะก็รู้ ได้เวลาเริ่มปฏิบัติการหากุญแจผีไปรื้อดูตู้เซฟที่มันเก็บเงินไว้ อ๋อนี่ไงโคตรพลาดอะครับน้องๆไม่เอากุญแจไปอือหือหวานเจี๊ยบ เอาไขไม่ได้ อ๋อลองกระชากดูไหมวะ อุ้ย เอ้าไม่ได้ล็อก หวานเจี๊ยบสิครับงานนี้อุ้ยเงินเยอะจังวะ เอาไปแม่งให้หมดเลย อุ้ยว่าแต่น้องมาจากไหนวะหนึ่งคนขอนับก่อนมีกี่บาทแม่งมานับโชว์ต่อหน้าผมอ่ะผมทำงานไม่มีสมาธิเลยอ่ะกี่บาทวะเนี่ย1 2 3 4 20 23มันบอกว่าอยากใช้เงินใช่ไหมงั้นเอางี้ผมไปซื้อรถคันใหม่ดีไหมวะซื้อรถคันใหม่ไปเลยเนาะและเงินเนี้ยก็เอาซ่อนไว้ให้มันด่าก็โดนด่าไปถ้ามันไม่ถามหาเงินก้อนเนี้ยบอกเลยว่าเสร็จผมแน่โหล วันเนี้ยมึงว่างไหมวะให้กูถ่ายคอนเทนต์แกล้งเมียกูหน่อยดิประมาณว่าไปซื้อรถกับมึงอะแต่แบบว่าไม่ได้ซื้อจริงอะไอ้คันนั้นอะไอ้ลูกโตอะคันนั้นแหละ แกล้งซื้อเว้ยกูจะดู react หน้าเมียกูดิมันบอกว่ามันอยากใช้เงินกูอาจจะขโมยเงินเว้ยเถอะหน้าเชื่อกูเดี๋ยวกูเคลียร์เองแค่นี้แหละเดี๋ยวเข้าไปหาโอเค เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับบ่าวอามไอ้เงินแค่ 20,000 เนี่ยแต่เจอผมยึดแล้วไปซื้ออะไรแต่งรถดีกว่า หวานเจี๊ยบ สวัสดีครับผมบ่าวอามตอบสดนะครับทุกคนในคลิปนี้นะครับก็จะมาจัดรถคันใหม่นะครับซึ่งช่วงนี้นะครับเจ๊เปรี้ยวเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีเงินแปลกๆนะครับทุกคนผมเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าเจ๊เปรี้ยวเนี่ยทำอะไรมามันถึงมีเงินวะไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้ผมได้แอบเอาเงินเจ๊เปรี้ยวมาซื้อรถคันใหม่เว้ยทุกคนอย่าไปบอกเจ๊เปรี้ยวนะเว้ยทำอย่างนั้นเนี่ยเป็นเรื่องแน่เดี๋ยวผมจะไปหาร้านเพื่อนผมเลยแล้วถ้าเกิดว่าเจ๊เปรี้ยวรู้นะครับว่าผมเอาเงินมันไปซื้อนะ <laughs> ผมแม่งตุยแน่ทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วกดไลค์คลิปนี้กด subscribe แล้วก็ไปรับชมกันเลย Let's go ตอนนี้ผมเองก็ไม่รู้นะครับว่าเจ้าของบ้านเขาเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับทุกคนกำลังทำรถเลยนะครับ ก็ทุกคนจำรถคันนี้ได้ไหมที่ผมขายให้คนนั้นไปอ่ะจำได้ปะตอนนี้ก็สภาพประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูซิว่าแม่งไปถึงไหนแล้วนี่นะครับจานเบรกของอะไรวะ
ธรรมดา
จานเบรกธรรมดา
ต่อ
ตอคืออะไร
ติ๊กต็อก
<laughs> ร้านนี้ก็เป็นปั๊มแม่งเห็นบอกว่าไม่เท่นะครับ โยนทิ้งก็ที่เหลือก็มีปลอกแฮนด์นี่บูทล้อนะครับอันนี้แกนล้อแล้วก็เป็นโช้ค อันนี้เพิ่งถอดมาจากคันที่ผมจะไปจัดนะครับเพื่อนๆอยู่ฝั่งนู้นนะกำลังรื้ออยู่เลยนี่ถอดมาจากคันนั้นนะครับเพื่อนๆก็สภาพก็ประมาณ 70% นะครับเหลือชุดสีแล้วก็ประกอบนิดหน่อยก็จะเสร็จละอันนี้เครื่องขึ้นเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆสเต็ปเดิมนะครับเดิมตลอหรือเปล่านะบังโซ่เบิกใหม่
คิมเหลืองก็มี
อ่ะมีแค่นี้แล้วก็พวกชุดต่างๆนะ ชุดชิ้นงานสีดำเบิกศูนย์ใหม่นะครับไม่มีของแท้เลยเหรอวะ ดูดิแม่งบอกต่อทั้งคันนะครับทุกคนคือไม่มีแท้นะครับคันนี้ก็ไม่รู้รอชมอีกทีตอนติดเครื่องตอนเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตต่อนะครับเพื่อนๆคันนี้นะครับบอกเลยว่าเจอผมแน่วันนี้มองคันนี้แหละกลับบ้านรอดูเลยทุกคนเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่เซตระบบเซตช่วงล่างเสร็จแล้วรอดูกันนะครับทุกคนไป let's go เราได้คุยกับเขาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเขาจะขับรถมาบริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าคันที่ผมจะไปจัดเนี่ยมันโหดดิบดูดันแค่ไหนนะครับบอกเลยว่าแม่งผมโคตรโดนใจอ่ะกี่บาทผมก็จะซื้อนะครับน้องๆเสียงโคตรแน่นอ่ะฟัง ไหนคุณลองประเมินดิว่าคุณจะขายผมเท่าไหร่คันเนี้ย
คิดว่าเท่าไหร่ล่ะ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ไม่ก็ทำหลายบาทอยู่
30,000ไป
โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ราคานี้
40,000
40,000
45,000
อีกนิดนะ
50,000
50,000ขายอยู่50,000
50,000ขายแล้ววันนี้จะแกล้งแฟนนะเว้ยบอกว่าซื้อมา 50,000 ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมึงก็ช่วยกูแจกหน่อยนะ
หาเรื่องใส่ตัวอีกแล้วเนี่ย
มาดูซิว่ามันบอกมันจะบอกว่าเป็นซากเหล็กไหมแล้วคันนั้นที่ว่าจอดอยู่อ่ะตอนนี้ไปถึงไหนละ
เอ้คันที่ว่าซื้อมาใช่ไหม
ใช่ใช่
ใกล้จะเสร็จแล้วเราชุดสีแล้วก็เก็บจุกจิก
เดี๋ยวรอดูนะครับสเต็ปลูกเดิมตลอนะครับมาดูซิว่าคันนั้นเนี่ยได้ข่าวว่าทำ story บ้านบูใช่ไหม เขาแล้วคันนี้บอก step ได้ไหมหรือว่ากักไว้ก่อน
อ่ะได้ไม่กัก6 6 5
6ชัก5นะครับผมตอนนี้ GPS ยังไม่แน่นอนไปลอง test มาเท่าไหร่
168 G
ยังไม่สุดใช่ไหม
700 เมตร
700 เมตร106นะครับทุกคนรอดูนะครับว่าเจ๊เปรี้ยวเห็นสภาพรถแบบนี้แล้วมันจะชอบไหมผมนะโคอยากได้นะครับแต่จริงผมไม่อยากได้คันนี้หรอกเนี่ยคุณดูเนี่ยคันแดงนี่ไหมผมไม่อยากได้นะครับพร้อมไหมพร้อมส่งบ้านไหม
พร้อม
ขับไปด้วยยังไง
แล้วแต่ได้หมด
แล้วเจอกัน อ้าวพี่งอนแม่อยู่ไหน ไม่รู้ มึงว่าเจ๊เปรี้ยวจะเล่นกูไหมวะนอตตี้ ตามเข้ามาตามเข้ามา ทุกคนอย่าบอกเจ๊เปรี้ยวนะครับ ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน ตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ๊เปรี้ยวกำลังล้างจานอยู่นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับตอนนี้กำลังล้างจานอยู่ตรงนั้นเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปแอบให้รถส่งของมาส่ง แล้วแม่งมาดูซิว่ามันจะน่าเวอร์แค่ไหน ไปและตอนนี้นะครับรถมาส่งแล้วนะครับเพื่อนๆเปิดประตูก่อน125หวานเจี๊ยบ โอ้นี่นะครับทุกคน
อะไรเนี่ย
ว่าไงครับเจ๊เปรี้ยว
เอาอะไรมาส่งอีกแล้วเนี่ย
อ๋อเพื่อนฝากรถไว้ใช่ไหมเพื่อนรถมาฝากไว้เนาะ
เดี๋ยวทำไมมันคุ้นเหมือนรถคันนั้นเลยวะ
คันไหน
คันที่มึงขโมยเงินกูไปซื้ออะ
ไม่ใช่
เนี่ย
เอ้ยอย่าพึ่งเดี๋ยวรถลงก่อนเอารถลงก่อน
รถใครบ่าว
ฮะ
มึงเอารถใครมาอีกเนี่ย
รถใครก็รถเพื่อนใช่ไหมใช่ไหมเออ
เอาแล้วเอาลงทำไม
เอามาจอดโชว์ให้เขายืมจอดอะไรเงี้ย
มันคุ้นมากเลยอ่ะ
คุณตรงไหนก็รถเปล่าอามนี่ไง
อุ้ยกูถามจริงว่ารถใคร
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ใช่
เนถามนี่ว่า ซื้อไปเท่าไหร่วะ
ต่อไปเจ็บเปรี้ยวจะตบหัวเนี่ย
ไม่ตบไม่ตบ
ตามซื้อมา50,000
50,000มึงเอาเงินที่ไหนซื้อฮะไปดูก่อน
ชิบหายแล้วกูเหี้ย
แล้วไง
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไงจ๊ะ ปาดเบิ้ลมาแมงทีหนึ่งดิเฮ้ย
ออกไปบอกว่าเสียงดัง
กูซื้อแล้ว
เธอทำไมใครเสียงดังว่าไปไหนก็ไปเลย
วัยรุ่นนิยม
อะไรก็ไม่รู้เสียงอย่างดัง
อ้าวรถแรงไงฮะ
เอาไปไหนก็เอาไปเลย
ก็จะจอดตรงนี้วันนี้จอดที่นี่
กูจะไปโยน ได้ไม่เอาไปใช่ไหมเดี๋ยวเจ๊เปียวจะไปใส่ลงน้ำ
เฮ้ยอย่ารถคันนี้แพงแพงกว่าของมึงอีก
เอาได้จะให้เลือกระหว่างคันนี้กับคันนู้นมึงจะเอาไหน
เอาสองคัน
ไม่ได้กูเอาคันนี้ไปโยนน้ำ
เฮ้ยอย่ายุ่งครับอย่ายุ่งอย่ายุ่งคันนี้ครับอย่ายุ่ง
จะเอาไปทำ
อย่ายุ่งครับอย่ายุ่ง
ไปเอาเงินกูไปทำไมเนี่ยกว่าจะหาไม่ได้แต่ละบาทขโมยไปแต่ละรอบเนี่ย
เอา ไหน
ฮะ
ข่าวว่ารวยไม่ใช่เหรอระดับเจ๊มึงก็พูดอยู่นะไม่ใช่เหรอระดับเจ๊ รวยก็จัดไปอีกคัน
ได้เอาคันนี้ไป
เอ้ยอย่า
จะให้เอา
แพงคันนี้แพง
แพงแล้วทำไมได้เดี๋ยวจะไม่เอาไปขายซื้อมาเท่าไหร่
ขายดิ
ซื้อมาเท่าไหร่
มึงบอกความจริงดีเลยวะ150,000
เอาไป150,000แล้วขาย10,000 FC คนไหนอยากได้
โอ้ 10,000 เนี่ยคุยตรงนู้นไปคุยตรงนู้นไป10,000ตั้งแต่คันนั้นละ
ทักแชทมาเลย FC คนไหนอยากได้อะ
เอ้ยอย่า
คอมเมนต์มาใต้คลิปเดี๋ยวเจ๊เปรี้ยวจะเอาไปส่งถึงบ้านเลย
ไม่ต้องไม่
เอ้า
เกี่ยวไม่เกี่ยว
เฮ้ยออน
ออน
ขายไหมลูก
โอ้
ขายไหม
ขายอะไรไม่
ชอบไหม รถอะไรลูกรถอะไร
คันนี้รถแรงนะครับทุกคนไม่ขายนะครับทุกคนกูไม่สนใจหรอกว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคือใช่ไหมเราตกลงราคากันแล้วใช่ไหม
รถอะไร
ใช่
เอาสลิปมันดูดิเอาสลิปมันดูดิ สลิปโอนตังอ่ะ
ขโมยทองกูไปขายไม่พอเหรอ
เนี่ย
นี่
มึงเห็นไหมเนี่ยสลิปเนี่ย50,000
เฮ้ยเอาของกูทำไมเอากูกว่าจะหาไม่ได้มา
เฮ้ยมึงช่วยกูหน่อยวะ มึงบอกให้กูซื้อรถมึงเนี่ยเฮียกูคนเดียวเนี่ย
เนี่ย โอ้
โอ้โหเองก็เตือนแล้วนะว่าเจ๊เปรี้ยวจะด่าไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าซื้อมาแล้วคือซื้อแล้วก็คือซื้อใช่ไหมเหลือแค่โอนใช่ไหม
ก็ไม่เป็นไร บะซื้อมาแล้วก็ไม่เป็นไร
มึงไปนู่นไปนู่น
ทำได้ เดี๋ยวเจ๊เปียวจะแจก FC
แจก FC จะรู้อ่ะ
FC อยากได้อะไรอันไหนอะคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวเจ๊เปียวแจกคอมเมนต์มาเลย พี่อ้าช่วยแม่ด้วย ดูไว้แล้วทุกคน
จบคลิป
นี่
เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรถคันนี้นะครับที่เพื่อนผมให้ยืมมาถ่ายคลิปเรามาฟังสรุปคร่าวๆนะครับรถคันนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ125น้ำเงินนะครับฉายาคันนี้คือบอสเมียด่ายังทำอยู่นะครับผมมาเริ่มจากชุดแรกเลย
ชุดอะไรก็มีล้อเอสตองแล้วก็ชุดปั๊มงาน
ชุดหน้า
CNC ทั่วไป
แล้วล้อเนี่ยมันเป็นล้อแบบไหนทรงแบบไหน
ทรงห้าเหลี่ยมธรรมดาครับ
แล้วมันดียังไงครับ
ก็ใส่ พอสวยๆครับแล้วจัดตัดตรงรถเอา
อ๋อ แล้วอันนี้คืออะไรนะครับตรงเนี้ย
กระบอกโช้คงานกึ่งครับ
ได้ไอ้สีน้ำเงินที่อยู่ตรงเนี้ย
รอยทำสีฟาโดโค้ดครับอูตะแบ็กมันทุ่ง
อ๋อแล้วน็อตคือน็อตกันขโมยด้วย
จัดทรงได้ ใช่
จานของอะไรครับ
หนุ่ยธรรมดาครับจานหนุ่ย
นี่ธรรมดานะครับผมแล้วก็ไล่น็อตเลดเกือบทั้งคันไหมด้วยทั้งคันแล้ว
ใช่เกือบทั้งคันจุก
เกือบทั้งคัน มาถึงชุดสีนะชุดสีคือติดมาจากรถใช่ไหม
ๆใช่ก็ยังไม่ได้เก็บทำอะไรใหม่ก็ติดมาจากรถ
แล้วปั๊มตรงนี้นะครับ
ปั๊มอันนี้81ลาซาด้าครับ
ไปหนึ่งลาซาด้า
700กว่าบาทใช่
โอ้โหเกือบจะดีแล้วปั๊มไปหนึ่งลาซาด้านะครับผมแต่ว่าไม่ได้ซีใช้งานปกตินะครับ
<laughs> ใช่ ใช่ใช่
คาดของอะไร
คาร์ดเดิมๆครับทำมาประดิษฐ์แปลงตรงนี้เอา
ในฝั่งนี้เนาะ
ให้มันนิ่มใช่
อ๋อ
ต่อตรงนี้เอา
โอเค อันนี้คลัตช์ประดิษฐ์เองนะครับผมแล้วก็กันสะบัด โอลิน
ใช่
แท้ไหม
แท้ปรับได้แต่ระดับ
รับได้นะครับผมใช้งานได้จริง
ใช่
ไม่ได้ใส่หลอกๆแล้วก็บอกของอะไร
อ่าบอร์ดลาซาด้าทั่วไป
วลาซาด้าทั่วไป
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรเพิ่มเติม
ใช่
คือแถมมาอันนี้ เกี่ยวไหมอันนี้ทำเองหรือว่า
ใช่ครับปั๊มติ๊กเป็นปั๊มติ๊กเบิกใหม่เบิกแท้ศูนย์เลย
นี่มีน็อตเลด
ถังแท้ศูนย์
มีน็อตเลดด้วยนะครับแล้วก็การตกไม่ใส่แล้วครับใส่เป็นอันนี้แทน
ใช่ อันนี้เป็นระบบไฟ S4 สายไฟย่อ
สายไฟย่อ
ใช่ครับ
F4 นะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรถเท่าไหร่นะครับ
ไฟเลี้ยวติดทุกจุดครับ
ติดทุกจุด
ใช่ครับ
ไฟหน้าก็ติด แต่ไม่ดังนะครับผมแค่นั้นแหละครับได้ข่าวว่าวันนี้ไปหลอกเมียนะครับซื้อบางอย่างมาใส่ใหม่หนึ่งชิ้นนะครับผมได้ยินมาประมาณนี้หลังกล้องนะไหนคุณพูดดิคุณไปซื้ออะไรมาโชคนะครับผม
อ่า ใช่
แกสซี่
ใช่อันเก่ามันไม่อยู่ความเร็วมันพอใช้ความเร็วแรงสูงมันคุมไม่อยู่มันส่ายใช่
กี่มิลครับ สาย ของอะไรแกสซี่กี่มิล
ใช่ครับ 300 มิลครับ
ก็สรุปคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมคือยังไม่ได้ลองแบบจริงๆจังๆนะเพิ่งทำเสร็จใช่ไหม
ใช่ครับเพิ่งทำเสร็จ
โอเคครับผม step ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามา test ฟังเสียงกันนะครับว่ามันลั่นแค่ไหน
นิ่งๆครับ
ทีเดียวติดนะครับน้องๆ บอกว่า ก็หลังจากที่ผมเนี่ยได้ซื้อ 125 4 วาล์วของเพื่อนผมมานะครับซึ่งผมเนี่ยยังไม่ได้บอกความจริงกับเจเปียวนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้ซื้อจริงนะครับซึ่งผมเนี่ยทำคลิปแกล้งเฉยๆนะครับทุกคนและประเด็นคือตอนนี้เจเปียวแม่งเครียดผมไว้ทุกคนนางหนีไปอยู่อีกห้องนึงนะครับนั่นคือห้อง2ฝั่งนี้นะครับทุกคนคือแบบไม่ยอมคุยกับผมเลยอ่ะตั้งแต่เพื่อนผมกลับไปอ่ะรถเอากลับไปแล้วนะแต่คือยังไม่หายโกรธผมอะครับทุกคนซึ่งผมต้องไปง้อเจเปียวอะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับทุกคนหรือว่านางจะเสียความรู้สึกจริงๆวะผมก็แบบอยากแกล้งขำๆไงทำคลิปขำๆไงแต่ประเด็นคือเจเปียวน่าจะจริงจังนะครับทุกคนเดี๋ยวเรื่องมันจะบานปลายนะครับผมขอเคลียร์เรื่องรถก่อนนะครับทุกคนไปง้อเจเปียวกันนะครับผมตอนนี้เจเปียวน่าจะอยู่ในห้องนี้นะครับทุกคนน่ะเห็นไหม เห็นเจเปียวไหมครับทำอะไรลงไปวะน้องอิงออน แม่โกรธพ่อเหรอ
ให้กับป้า
ฮะแม่โกรธพ่อเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ให้กับป้า
แม่โกรธพ่อเดี๋ยวพ่อไปง้อแม่ก่อนนะ
ค่ะ
ออนอยู่ตรงนี้นะโหแย่ว่ะทุกคนเจเปียว
จะมาถ่ายอะไรอีกวะเนี่ย
เป็นไรอ่ะ
กูบอกแล้วว่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อแล้วมึงจะซื้อมาทำไมวะเนี่ย
ไม่ฟังก่อน
กูรำคาญไม่มาแก้ตัวหรอกกูรำคาญ
ไม่ได้แก้ตัวนี่คือจะอธิบายไงว่าจริงๆแล้วอ่ะคือไม่ได้ซื้อยืมเพื่อนมาแกล้งทำคอนเทนต์แกล้งเฉยๆ
โอ้ยไปไปจะไปไหนก็ไปไปเดี๋ยวเก็บเสื้อผ้าให้ละ
เอาเก็บทำไมอ่ะเฮ้ย
ไป ไปไหนก็ไป
เจเปียว
พอละบอกหลายทีว่าอย่าซื้อมา
ก็ไม่ได้ซื้อทำคลิปแกล้ง
มาทำคลิปแกล้งทำคลิปแกล้งอะ
เอาเฮ้ยยาดีไหม
ขนาดลูก ก็ไป
ไม่
คานก็ไปไหนก็ไปไป
ต้องเก็บ
อ้าวทำไม
อ๋อขอโทษดีกันนะ
โอ้ยรำคาญไปไหนก็ไปบอกหลายทีแล้ว
เฮ้ยเจ๊เปรี้ยวเจ๊เปรี้ยว เจ๊เปรี้ยว
โอ๊ยไปไหนก็ไปไม่ต้องมา
เจ๊เปรี้ยว
อะไรอีกล่ะ
หายโกรธนะ
ยังจะหายโกรธว่าเมื่อเอารถไปคืนเขา
รถน่ะไม่ได้อยู่แล้วเขาเอากลับไปแล้วแต่ที่ทองที่หายเนี่ยคือไม่รู้
ไม่รู้ได้ไง มีมึงคนเดียวแหละที่รู้
ก็กูไม่รู้ โอ้ยดีกันนะที่รักดีกันนะ
ไปไหนก็ไปเนี่ยลูกเก็บเสื้อผ้าให้แล้วก็ไปเลย
ดีกันไงเรา
ไม่ดี
ดีกันนะ
ไม่
นะนะนะ ดีกันนะ
ไม่แค่นี้แหละจะอาบน้ำไม่ถ่าย
เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยโอ้ แล้วเจ๊เปียวจะหายโกรธผมหรือเปล่าวะเนี่ยทุกคนโอ้ชีวิตผมอะไรกันครับเนี่ยโถ่